Good morning สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ตามติดชีวิต teacher ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่เราเตรียมประเมินคศ2นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าผลงานเราจัดอะไรไปบ้าง นี่ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่นะคะผลงานของเรา บอร์ดนี้ก็จะเป็นประวัตินะคะ ก็จะมีประวัตินู่นนี่นั่นนั่นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปิดพศทันไหมพศเกิด นะคะ ประวัติเรียนที่ไหนจบที่ไหนได้รางวัลอะไร นะคะ นี่ค่ะ แขกผู้มีเกียรติค่ะ อันนี้ตากล้องค่ะเราเป็นกรรมการด้วย คือใช้แรงงานคุ้มมาก <laughs> นี่ค่ะ แขกผู้มีเกียรติ นะคะนี่คนนี้เขาเป็นเลขาดิฉันเองค่ะ เขาทำงานดีมาก อ่ะ บอร์ดนี้ก็จะเป็นบอร์ด3ด้านนะคะ ก็จะมีประเมินด้านที่1นะคะ ก็คือความประพฤติด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมนะคะ บ่งบอกว่าเราอ่ะเป็นคนมีวินัย ก็รูปก็ติดไปนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านความรู้ความสามารถนะคะ เกี่ยวกับการสอนอะไรเงี้ย ด้านที่3ก็เป็นด้านผลการปฏิบัติงานนะคะ ก็ เราปฏิบัติงานอะไรบ้างก็ ด้านนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีแฟ้มทั้ง3ด้านนะคะ วางไว้ให้คณะกรรมการได้พิจารณานะคะ แฟ้มสะสมผลงานครูก็ต้องมีนะคะ แฟ้มผลงานคัดสรร บงชงโบชัวก็จัดมาได้นะคะ โลอะไรต่างๆที่เคยได้รางวัลนะคะ ก็เอามาวางได้เลย อันนี้ก็จะเป็นผลงานนักเรียนนะคะ ก็เอามาติดได้เลย
อเมริกาหรือสอนอังกฤษ ว่าทันใด
<laughs> นี่ค่ะ หนูก็อยากได้อังกฤษอยู่ค่ะ แต่หนูหาไม่ได้ เลยได้ธงชาติอเมริกามานะคะ อันนี้ก็คือผลงานนักเรียนนะจ๊ะ อะไรต่างๆมาวาง ด้านนี้ก็จะเป็นพวก แผนการจัดการเรียนรู้นะคะ แผนการสอน นู่นนี่นั่นหลักสูตรสถานศึกษา แฟ้มคำสั่งปฏิบัติราชการ ผลสัมฤทธิ์การเรียนงานวิจัยต่างๆ ก็วางด้านนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้เนาะ <laughs> อันนี้ของว่างนะคะ ของคณะกรรมการแล้วก็ของแขกผู้มีเกียรติค่ะ ก็เป็นชากาแฟขนมนิดหน่อยนะคะ ของที่ระลึก ว้าว ก็ช่วงนี้เดี๋ยว รอกรรมการมานะคะ ประมาณ 10 โมงนะคะ สาวเสิร์ฟค่ะ Hello ค่ะ Say hi ค่ะ Hello นี่ค่ะ <laughs> น้องรักค่ะมาช่วยทุกงานเลยค่ะ
อันนี้ยาย
ค่ะยายน่ารักมากค่ะมาให้กำลังใจ
รักค่ะรัก
กดไลค์เลยค่ะ โอเคค่ะ Have a nice day. Bye.
หมดมากแล้ว